ผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแอนจักรพงศ์
ช่องทางการยื่นภาษีมีหลายช่องทางนะแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ตอนนี้ยื่นออนไลน์เลย
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็
โอ้สะดวกขนาดนั้นมียื่นออนไลน์ด้วยนะฮะ
มีนานแล้วคุณไม่ใช่เพิ่งจะมี
มีแล้วมีแล้ว
การจ่ายภาษี
ครับ
นะฮะว่าเท่าเทียม นะฮะกับประชาชนหรือเปล่าที่ผมบอกนี้เลยนะว่าไม่เท่าเทียม
การโอนย้ายทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์จากความดูแลของกระทรวงการคลังไปเป็นพระปรมาภิไธยของในหลวงเนี่ยเพื่อเพื่อพระองค์ท่านเองหรือเปล่า
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด มูลนิธิสยามรีกอเดอร์
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับเราสามคนครับผมอาร์ตถึงแก่นฮะ
สวัสดีครับ ผมกบมโนครับ
ครับ
ผมฟ้าครามครับ
ครับ ในฤาคัฟเวอรี่นะครับ special ฮะพบกับเราสามคนนะครับมีคุณกบมาเป็น guest นะครับมาเป็นมันก็เหมือนกับเป็นแขกรับเชิญแต่ว่าเขาก็มาร่วมจัดรายการกับเราด้วย
ครับ ใช
ค่รั้งก่อนเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องของภาษีครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลของการยื่นแบบภาษีเสียภาษีนะครับเดือนมีนาคมเนี่ยแต่ว่าเราลืมพูดไปเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ อืม
อยากจะมาย้ำตอนนี้ฮะมีรายได้ ก็ต้องเสียภาษีตามเกณฑ์ที่บอกไว้คราวนี้เนี่ยการหักภาษีเนี่ย
ถูกต้อง
ใบทวิเนี่ยที่เขาเรียกกันใบทวิเนี่ยเขาจะต้องเก็บเอกสารไว้ก็อยากจะบอกว่าให้
อ่าครับผม เก็บเอกสาร
ไม่ทราบเลยครับเพราะว่ารายได้ไม่ถึงฮะ
เหรอฮะ
ไม่คุณรายได้ไม่ถึงแต่ถ้าคุณมีรายได้
เดือนละห้าพันหกพัน
คุณก็ต้องยื่นเอาคุณสัมภากรครับติดต่อคุณกบมโนนะฮะไปไปตรวจสอบเก็บเอกสาร
ครับต้องต้องเก็บยังไงบ้างฮะ ต้องเก็บไงไหมฮะ
เก็บเอกสารไว้
ไว้ เพื่อเวลาตอนยื่นถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเออช่องทางการยื่นภาษีมีหลายช่องทางนะแต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ตอนนี้ยื่นออนไลน์เลย
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเราก็
โอ้สะดวกขนาดนั้นมียื่นออนไลน์ด้วยนะฮะ
มีนานแล้วคุณไม่ใช่เพิ่งจะมีแล้วมีโอ้โห
มีแล้วมีแล้ว
ต้องขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณใคร
ทำไมฮะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณใครฮะขอบคุณยุคไหนฮะ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณยุคที่แล้วใช่ไหมฮะที่สร้าง่ระบบต่างๆ
ใช ถูก
นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการสแกนบริจาคมูลนิธิต่างๆก็มีการหักภาษีอัตโนมัติ
อืมครับ หักเลยใช่
อะไรอย่างนี้ต้นนะฮะว่า
เช่นอย่างผมนะเป็นคนใจบุญอันนี้เอาเรื่องจริงมาพูดฮะ
ครับ จริงๆเหรอฮะ
จริงครับผมไปวัดผมก็จะมีการบริจาคให้กับวัดเนี่ยเขาก็หักภาษีเลย
ใจบุญกับโค ใจบุญกับโค
เขาปล่อยโคบ่อยฮะ
ไม่
เออโคโยตี้
ไม่ คุณนี่ชอบพูดอะไรแบบนี้มันจะดูไม่ดีอ่ะต่อ
คือกำลังจะบอกว่า นะฮะสรรพากรเนี่ยนะฮะก็อำนวยความสะดวกให้เราขนาดนี้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องนะฮะช่วยเหลือตัวเองสัก
เตรียมเอกสารไปยื่นซะ
นิดนึงเตรียมเอกสารเก็บเอกสารอย่างที่คุณอาร์ตได้พูดไป
ครับ ครับ
นะฮะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าเราสามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านใน
อืม
ครับ
สรรพากรได้นะครับเป็นมิตรทุกคน
ครับ เห็นเราสามคนแบบนี้
ก็แบบ
ครับ
อย่ามัวแต่ดูแล้วเพลินนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะสามสิบเอ็ดมีนาคมอย่า
นี้นะฮะ
ครับ
ลืมพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมยื่นภาษีกันนะครับว่าให้ครบถ้วนอ่ะผมถามบ้างฮะว่า ใครที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีคุณกบ
ทุกคนในประเทศไทย
ที่
ใช
คราว่นี้เนี่ยผมกำลังจะพูดแบบนี้นะครับคนไทยทุกคนเนี่ยก็จะมีประเด็นตอนนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่องขององค์พระมหากษัตริย์นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม นั่นแหละ ครับ
เรื่องนี้ต้องถามคุณกบเลยเพราะคุณกบเนี่ยจะไลฟ์สดอยู่แล้วก็จะพูดอยู่
คือเป็นคือเป็นประเด็นกับท่านบ่อยมากนะฮะคนปัจจุบัน
กับการเสียภาษี อืมครับ
อืม
เนี่ยนะฮะทั้งที่ท่านก็ไม่ได้เป็นประเด็นกับใคร
อืม ใช่
นะฮะก็ท่านก็ดำรงดำรงตนเนี่ยนะครับก็อุทิศนะ
เป็นปัญหาเหลือเกิน
ครับ
ครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าความสุขส่วนพระองค์ต่างๆนะฮะให้ประชาชนอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงมีพงมีภัยต่างๆแต่ก็
อืม ครับ
อืม
พยายามที่จะมีประเด็น
อ่ะมีประเด็นอยู่ตลอด
ไปโยง
นะจนลามไปถึงเรื่องของการจ่ายภาษี
เวลา ครับ
นะฮะว่าเท่าเทียม นะฮะกับประชาชนหรือเปล่าจริงๆผมบอกนี้เลยนะว่าไม่เท่าเทียม
ผมขอเป็นตัวแทนก่อนก่อนที่คุณจะพูดเนี่ยว่าไม่เท่าเทียมเนี่ยเออไม่เท่าเทียม
นะฮะไม่เท่าเทียมครับเพราะว่าท่านจ่ายเยอะกว่าเราแน่นอน
โอ้โห คือหมายถึงว่าเราอาจารย์เออ
เอา ก็คือเมื่อกี้คุณบอกว่าหน้าที่พลเมือง
คือจ่ายเหมือนกันแต่มูลค่าการจ่าย
หน้าที่พลเมือง
หน้าที่พลเมืองเราก็เลยรู้สึกว่าอ้าวแต่ท่านอยู่ในชั้นพระมหา
นะฮะเออ
ศาสนาของพระประมุขเออ
กษัตริย์หรือเปล่า อ่าพระประมุขหรือเปล่าแล้วเราอยู่ในชนชั้น
ครับ ใช่
ประชาชน
ประชาชนเออ
แล้วท่านต้องเสียหรือเปล่า
คุณอย่าไปเรียกว่าคุณอย่าไปเรียกว่าชนชั้นเดี๋ยวก็มีประเด็นอีก นะฮะเออ
เออ
มันจะไปเท่าอะไรนิ้ว
นะครับ
แต่
เราก็ไม่เท่ากันเสื้อคุณเท่ากับเสื้อ
แม่
ก็เขาไม่ได้คิดแบบคุณไง
ผมไหม
แต่ผมจะบอกว่าประเด็นประเด็นที่คนชอบพูดถึงหรือว่าบิดเบือนข้อมูลเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเลยคือเงินภาษีของประชาชนที่ทูลเกล้าถวายที่เราเรียกกันว่าเงินปีใช่ไหมฮะที่ถวายให้พระองค์นี่ก็หนึ่งประเด็นนะ
นะครับเออ ครับ
หนึ่งประเด็น
กับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของการเสียภาษีของพระองค์เดี๋ยวให้คุณกบเขาช่วยอธิบาย
นั่น
คือจริงๆอย่างที่คุณอาร์ตบอกไปนะครับทุกคนใน
ครับ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะฮะก็ต้องจ่ายภาษีทุกคน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ไม่เว้นแม้กระทั่งนะฮะพระมหากษัตริย์
ถูก
ครับ
ท่านก็เขาเรียกว่าต้องเป็นแบบอย่างนะครับในทุกๆเรื่อง
ต้องครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบเนี่ยท่านพยายามที่จะเขาเรียกว่ากลมกลืนและใกล้ชิดกับประชาชนด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะ
ครับ
ใช
ฉะนั้นเรื่องของการจ่ายภาษีเนี่ยบางที
่
ในเรื่องของการละลาบละล้วงข้อมูลข้อมูลต่างๆเนี่ยเราไม่อาจนะฮะที่จะละลาบละล้วงเข้าไปได้เพราะมันมีกฎหมายเรื่องของ พี ดี พี เอ อยู่นะครับนั่นจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ใช่คือคือหมายถึงว่า ไม่ใช่แค่พระองค์พวกเราเองใครก็จะมาล้วงข้อมูลไม่ได้นะ
อ่าพวกเราเองก็เหมือนกันอย่างอย่างที่เราคุยเทปก่อนหน้าเนี่ยที่เราคุยเรื่องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องนี้
ครับ ครับ
อืม
ก็ต้องมีกฎหมายทั้งคุ้มครองประชาชนแล้วก็คุ้มครองพระประมุขนะฮะแต่ว่าข้อมูลที่เราจะเอามานำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่ปรากฏ
ครับ
ถูกต้อง
นะฮะตามเว็บไซต์ตามสาธารณชนต่างๆนะฮะโดยเฉพาะเราสามารถเราทุกคนนะครับสามารถเข้าไปดูได้
ครับ
ใช
ครับ
่
นะฮะเว็บตลาดหลักทรัพย์นะฮะเช่นเราไปดูว่าบริษัทนะฮะที่พระองค์ท่านถือหุ้นอยู่เนี่ยนะครับมันมีกี่หุ้นปันผลเท่าไหร่
ครับ
นะครับจ่ายภาษีเท่าไหร่นะฮะวันนี้ผมก็เลยเอาข้อมูลคร่าวๆนะฮะ
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนหน้าก่อนหน้าจะไปยืนยันก่อน confirm ก่อนว่าพระมหากษัตริย์ต้องเสียภาษีนะครับตามพ
มาให้ นะฮะ ครับ ยืนยันว่า
พระองค์เสียภาษี
รบ จัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ระบุไว้ว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ จะต้องเสียภาษีอากร
ครับอ่า
อืมเนี่ย confirm ก่อนว่าพระองค์ท่านก็ต้องเสียเช่นเดียวกับพวกเราเหมือนกัน
คือพูดสองส่วนนะ
อืม
สองส่วนในส่วนของนิติบุคคลนั่นก็คือบริษัทเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็เสียอยู่แล้วทรัพย์สินในส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือเสียภาษีอยู่แล้วแต่เสียในส่วนของนิติบุคคล
ถูกต้อง
และหุ้น ที่พระองค์เนี่ยได้การปันผลเนี่ยก็คือจะต้องเสียภาษีในส่วนของเงินปันผลด้วยถูกไหมฮะก็จะเป็นสองส่วนเลยครับอ่ะพูดต่อนะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่อย่างที่สองท่านได้กล่าวไปนะครับว่าจริงๆแล้วความเท่าเทียมกันเนี่ยก็คือจ่ายเหมือนกัน
ครับ อืมจ่ายเหมือนกัน
นะฮะแต่ที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยคือมูลค่าการจ่ายไม่เท่ากัน
จ่ายมากกว่า
นะฮะจ่ายมากกว่าพวกคนที่บุคคลนะฮะบางกลุ่มที่เรียกร้องนะฮะว่าภาษีกูภาษีกูด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าภาษีกูภาษีกูเนี่ยอย่างเคสที่ผ่านมาเราก็พูดแล้วว่าภาษีกูมีอยู่สองส่วน
ครับ อื ม ครับ
ครับ
มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับภาษีโดยตรงเงินได้โดยตรงนะครับแต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าปีปีนึงเนี่ยนะฮะถ้ารวมกันแล้วในในในข้อมูลที่เราเอามานำเสนอวันนี้เนี่ยสาม
ภาษีเงินได้ ครับ ครับ
ไหนสิไหนสิไหนสิ
บริษัทเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็น
มีอะไรบ้าง
บริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน
เทเวศ
นะฮะปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือแม้กระทั่งธนาคารี
อืม เอสซีจ
ไทยพาณิชย์เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยปีปีนึงเนี่ยนะฮะสามพันกว่าล้านบาท
ครับ
นะครับยังไม่รวมยังไม่รวมเรื่องของเงินปันผลด้วยนะครับก็อีกหลายร้อยล้าน
ครับ
ครับ
นะฮะเรียกได้ว่าก็นี่คือสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่เราทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลนะฮะและจำเป็นต้องรู้อ่ะอย่างบริษัทที่เราจะมาให้ดูเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่พระองค์ท่านก็ทรงถือหุ้นอยู่นะ
ต้องรู้ ครับ ครับ
ใช่
ครับบริษัทแรกเนี่ยคือเทเวศประกันภัยเนี่ยนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยนะครับเสียภาษีเก้าสิบห้าล้านบาท
ครับ
นะฮะเรียกได้ว่าก็แค่บริษัทแรกนะครับ
นี่แค่บริษัทแรกนะครับคุณผู้ชม
นะฮะต่อปีนะฮะ
อืม
เออนะครับยังเสียภาษีมากขนาดนี้
เดี๋ยวเรา
ครับ
ถูกนี่คือมายอดยอดเงินเยอะมากนะครับอ่ะ
ประมาณสามร้อยกว่าล้าน
คุณผู้ชมคิดดูสิครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นึงก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะว่าพระองค์เนี่ยเสียภาษีเนี่ยมากขนาดไหนพักกันสักครู่ครับ
อืม
มูลนิธิสยามรีกอเดอร์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อสานต่อโครงการต่างๆของเราในการนำเสนอข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์เผยแพร่งานวิชาการส่งเสริมงานวิจัยจัดงานเสวนาทางวิชาการค่ายเยาวชนรวมถึงโครงการเก็บเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุของประเทศต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีงานวิชาการที่บิดเบือนด้วยเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายความสามัคคีร่วมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สังคมด้วยความจริงความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อให้เยาวชนและประชาชนมีความรักและภาคภูมิใจในชาติของเราสามารถร่วมบริจาคได้ที่มูลนิธิสยามรีกอเดอร์ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า แปด จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดมูลนิธิสยามรีกอเดอร์ จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด มูลนิธิสยามรีกอเดอร์
กลับเข้าสู่รายการ ฤาคัฟเวอรี่ ในเบรกที่สองนะครับเราคุยกันถึงเรื่องของเอ่อการจ่ายภาษีของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พูดถึงบริษัทแรกไปแล้วก็คือเทเวศใช่ไหมครับเทเวศประกันภัย
ครับ อืม เทเวศ
แล้วก็บริษัทถัดไปนะครับผมเองเลยแล้วกันนะ
อ่าเอาเลยครับ
นะฮะเป็นบริษัทปูนซีเมนต์นะครับ เอส ซี จี ก็อันนี้ในหลวงถือหุ้นสี่ร้อยกว่าล้านนะครับคิดเป็น
ครับ
สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
สี่ร้อยกว่าล้านหุ้นนะฮะ
สี่ร้อยกว่าล้านหุ้นใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็เงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าล้านบาท
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนถึง สองพันหกร้อย กว่าล้านบาท
บริษัทเดียว
บริษัทนี้เยอะสุด
นะฮะปีหนึ่งเท่าไหร่นะฮะ
สองพันกว่า
สองพันหกร้อยกว่าล้าน
สองพันหกร้อยกว่าล้าน อืม
อืมครับ
นะครับอายไหมฮะพวกภาษีกูอายไหมฮะอ่านะฮะ
คือให้เขารู้ให้เขาเข้าใจใช่ไหมฮะไม่ได้มาข่มกันว่าอายไหม
อ่า นะครับอืม
เออ
<laughs> อ่ะบริษัทสาม
นะฮะ
เอส ซี
ครับ
เอาของคนจบนะฮะ
บี อ่ะได้จบละ
จบแล้วจบแล้ว
เหลือเอส ซี บี
นะครับบริษัทที่สามเนี่ยนะครับคือบริษัทธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด
ครับ
ครับ
มหาชนนะครับซึ่งพระองค์ท่านก็ทรงถือหุ้นนะฮะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบสามล้านกว่าหุ้นต้องเสียภาษีเนี่ยนะครับต่อปีเนี่ยนะฮะปีหนึ่งถึงหกร้อยสามสิบเก้าล้านบาท
ครับ มันประมาณใช่
นะฮะเรียกได้ว่าก็ไม่ใช่แค่บุคคลธรรมดาเดียวนะแต่
ครับ
ครับ
พระองค์ท่านก็เสียไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว
ก็เราก็มองว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งที่นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณความจริงเนี่ย
นะฮะ
ครับ
เรื่องของคุณูปการต่างๆครับคุณผู้ชมที่สถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์นะครับของประเทศเราเนี่ยได้ทำไว้ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยมีอยู่มากมายแต่เราก็ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเสียภาษีนะครับที่องค์พระมหากษัตริย์เนี่ยเสียภาษีเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเป็นแบบอย่างที่ดีต่อพลเมืองไทยด้วยแม้ว่าพระองค์นั้นจะอยู่ในสถานะขององค์พระมหากษัตริย์แม้ว่าพระองค์จะอยู่ในสถานะขององค์พระประมุขแห่งการปกครองแต่พระองค์ก็ทำหน้าที่ในความเป็นคนไทย
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
แล้วก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะเงินที่
ครับ
ท่านได้เสียภาษีไปนะครับรายได้ที่ท่านได้เนี่ยนะครับถ้าเราดูดีๆสังเกตว่าทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะประเทศไทยจะประสบกับอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ครับ
นะครับรายได้ที่ท่านได้เนี่ยก็เอามาช่วยเหลือนะประชาชนอย่างรวดเร็วเสมอนะครับ
ใช
ถูก
ไม่ว่าจะเป็นโรงครัวพระราชทานต่างๆนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะแยะมากมายทุนการศึกษาต่างๆนานาเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้น
่ อืม
อืม
นะฮะก็
ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เสียแค่นี้ แต่ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้เราแค่หยิบมาให้ดูเฉยๆเป็นตัวอย่างนะ
ครับ
แต่ยังมีเยอะแยะมากมายที่พระองค์ท่านเนี่ยจะต้องเสียภาษี
ยังมีอีกพระมหากรุณาธิคุณอย่างของเอ่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ถูกต้อง
ครับ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับคือพระองค์เนี่ยด้วยพระมหากรุณาธิคุณอ่ะอย่างเช่นเงินเดือนของพระองค์
ครับ อืม อืมอืมอืม
เราเห็นอยู่ตอนที่พระองค์รับราชการอยู่เนี่ยคือพระองค์ก็เก็บเงินในส่วนนี้ไว้ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เดือนแรกที่พระองค์เข้ารับ
ครับ
ก็คือเงินเดือน
ราชการเงินเดือนเงินเดือนในส่วนราชการฮะก็เก็บไว้รวบรวมจนถึงวาระที่พระองค์นั้นเกษียณอายุราชการ
ครับ
ครับ
นำเงินเดือนทั้งหมด ที่พระองค์ได้รับจากส่วนราชการเนี่ยฮะมีการนำพระราชทาน
กลับคืนสู่ประชาชน
กลับไปสู่สังคม
อืม
ซึ่งรวมแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่พระองค์เนี่ยเข้ารับราชการเดือนที่หนึ่งถึงเดือนสุดท้ายที่พระองค์เกษียณอายุราชการเนี่ยมูลค่าสามสิบสี่กว่าสามสิบสี่ล้านบาทนะผมบอกเป็นตัวเลขกลมๆนี้แล้วกันนี่คือพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ครับ ครับผม ในเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระองค์
ครับ
ในสมัยก่อนมันก็จะเกิดข้อครหาเหมือนกันว่า เอ่อ ท่านไปเอามาจากไหนไปได้มาได้อย่างไรเป็นของประชาชนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็มี
อืม ครับ
นะครับข้อมูลมาบอกว่าเป็นพระราชมรดกตกทอดของราชวงศ์จักรีนะครับ แล้วก็ไม่เคยตกเป็นของแผ่นดิน
ครับ
อันนี้ อันนี้เป็นที่ ที่ ที่เขาเล่ามาว่านะครับ
เป็นข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงคุณฟ้าคามนี่คือข้อเท็จจริงเลยฮะ
อืม เขาบอกว่า เขาบอกว่าแม้มีความพยายามยึดจากคณะราษฎรก็ตามนะ
ครับ
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ไม่เคยเป็นของประชาชน ไม่เคยเป็นของรัฐ นะครับ
แหมคุณพูดแบบนี้ผมขอพูดแบบนี้ได้ไหมฮะ
อันนี้ไม่จริง
คืออยากจะพูดแบบนี้เลยฮะว่าคือในห้วงเวลาของการยึดพระราชอำนาจจากสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยต้องยอมรับแบบนี้เลยนะฮะว่าหลายๆอย่างเลยครับที่คณะราษฎรนั้นปล้น ทรัพย์สิน ทั้งส่วนพระองค์นะ
อืม
ทั้งส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไปเยอะแยะอย่างมากมายแต่สิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือว่าเป็นทรัพย์สินของพระองค์เนี่ยคือของพระองค์จริงๆที่เริ่มต้นผมเปรียบเทียบง่ายๆฮะเหมือนเรามีคุณพ่อคุณแม่ต้นตระกูลเราเนี่ยสร้างเอาไว้ให้เนี่ยหลากหลายอย่างเลยคุณไปดูได้ฮะมีข้อมูลอย่างมากมายธนาคารไทยพาณิชย์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ
อืม
ปูนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ เอส ซี จี เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรความจริง เอส ซี จี เนี่ยเกิดขึ้นในยุคของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคุณ
ครับ
ตอนช่วงที่สร้างวังพญาไทเนี่ยอันนี้ไปดูได้นะข้อมูลเสริมฮะสร้างวังพญาไทเนี่ยต้องมีการสั่งปูนซีเมนต์เนี่ย มาจากต่างประเทศ
อืม
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่หกเนี่ยพระองค์จึงมองว่านี่คือโอกาสเลยโอ้โหมันยากลำบากอะแล้วมันจะพัฒนาบ้านเมืองไปยังไงครับกับการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆเหล่านี้จึงมีแนวคิดพระองค์จึงมีแนวคิดที่จะ
อืม
ทำขึ้นมาเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของโรงปูนเกี่ยวเรื่องของคอนกรีต
ครับ โอ้สุดยอดอันนี้เยี่ยมเลยนะฮะ
เออเนี่ยแหละฮะก็เราเป็นของใครคุณฟ้าครามเกิดจากใครฮะ
อืม
ก็เกิดจากสถาบันจริงๆอ่ะแล้วใครจะมาพูดได้ไงว่าทรัพย์สินอื่นๆพวกนี้ฮะนี่ยังไม่รวมกับสิ่งที่คณะราษฎรยึดไปนะ
นี่นี่คือสิ่งที่นี่คือสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาด
ใช่
ครับ
และเป็นความล้มเหลวทางวิธีคิดนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยไม่ยอมกลับไปที่จุดเริ่มต้น
ใช่ ครับ
นะฮะเวลาเราคุยเนี่ยเราคุยใน process ที่บางทีเราตัดช็อตช็อตหนึ่งตัดบรรทัดหนึ่งแต่เราไม่ได้ดูทั้งบริบทดูทั้งโครงสร้างว่ามันมาจากอะไรปัจจุบันนี้เองก็เหมือนกันนะก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่พยายามจะทำคล้ายๆกับสองสี่เจ็ดห้า
ครับ ครับ
อืม
ก็คือตัวเองก็ไม่ได้หาทรัพย์สินอะไรมาแต่พยายามที่จะหาวิธีที่จะเข้าไปแทรกแซง
ครับ
นะฮะทรัพย์สินหรือไปปล้นนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักรู้ต้องเข้าใจ
อืม
บิดเบือนด้วย
นะครับผม
เนี่ยแหละ
อีกอีกเรื่องหนึ่งท้ายที่สุดละนะครับมีข้อครหาหนึ่ง
ครับ
ว่าการโอนย้ายทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์นะครับจากความดูแลของกระทรวงการคลัง นะครับไปเป็นพระปรมาภิไธยของในหลวงเนี่ยเพื่อเพื่อพระองค์ท่านเองหรือเปล่า
อืม นี่คือเพื่อความเป็นธรรมแห่งแผ่นดินเลยฮะ
แต่แต่แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือเพื่อเสียภาษีให้ถูกต้อง
ใช่ก็คือความเป็นธรรมแห่งแผ่นดินให้เกิดการเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับขององค์พระมหากษัตริย์ด้วย
ครับ
เรื่องราวต่างๆครับคุณผู้ชมผมบอกแบบนี้ฮะความจริงมีหนึ่งเดียวครับแต่ว่าข้อมูลมีหลากหลายฮะเราต้องสืบค้นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
อืม
ผมย้ำความจริงมีหนึ่งเดียวและข้อเท็จจริงนั้นเราจะรู้ได้ยังไงจะต้องศึกษาเกี่ยวกับ หลักฐานเชิงประจักษ์ที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นมีแนวคิดแบบนี้ฮะเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เป็นความถูกต้องนั้นเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยอย่าให้ใครมาบิดเบือนข้อมูลแล้วก็ทำให้สังคมนั้นเกิดความแตกแยกขึ้นมาส่งผลกระทบต่อความมั่นคงชาติด้วย
ครับ ถูกต้องครับอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับขอบคุณ
ครับ
Thomson Hotel and Residence นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ครับ
ขอบคุณมากคร
คัรับ
บนะครับ และอย่าลืมครับแหมคุณผู้ชมเราอยากเชิญชวนเนาะเพราะว่าการสืบค้นข้อมูลดีๆข้อเท็จจริงต่างๆครับเกี่ยวกับเรื่องของชาติบ้านเมืองนะครับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตอนนี้ถูกการบิดเบือนอย่างมากเราต้องการความจริงตีเผยแผ่นะครับสู่ประชาชนเพื่อที่ความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราก็ต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนแหละ
ครับ หากันยากนะข้อมูลเนี่ย
<laughs> โอ้หายากหายากมี
นะฮะ ฝากสนับสนุนด้วยแล้วกันนะทุกท่านนะนี่ฮะขึ้นตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
รบกวนด้วยนะครับมูลนิธิสยามรีกอเดอร์
ครับ
ตอนนี้เลยเลขที่บัญชีตรงนี้แล้ว
ตามนี้เลย
ตามนี้เลยนะครับไส้กำลังแห้งเลยนะ
<laughs> ไม่ เอาเข้ามูลนิธิแล้วมูลนิธินั้นจะไปนำไปบริหารจัดการเพื่อ
อ๋อ อ่า
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เข้าคุณไม่ใช่เข้าคุณอ่าเออนะฮะเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกนะ
ให้เกิดเออไม่ไม่ไม่ใช่เข้าคุณคุณก็พูดไปนะเดี๋ยวก็เกิดข่าวลือขึ้นมา
จะได้เอา
แล้วคุณก็ต้องมาแก้ข่าวลือ
อ่าเออเดี๋ยวประธานมูลนิธิก็ซวยอีกนะทีนี้
อยากจะเสียภาษีกับเขาบ้าง
เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมทั้งสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรน้ำตาลกรวดตรา Allnest by สามหนุ่ม Selected
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปอพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับพี่ไก่ครับสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่วัยรุ่นเก้าสิบ